ก็คุยกรรมฐานกันแล้วกันนะ วันนี้ วันของพระท่าน มีเรื่องคนดีกับเรื่องคนเลว ว่าคนดีมักมีอาการละอาย ทำอะไรผิดก็ละอาย คนดีใช่ไหมล่ะ คนเลวทำอะไรผิดก็ทุกข์ใจ ต่างไหม คนดีละอายใจ สลดใจหดหู่จิตใจ คนดีนะถ้าทำอะไรผิด อย่าง แต่ถ้าคนเลวทำผิดปุ๊บทุกข์ใจ ทุกข์ใจ ทุกข์ใจเพราะว่าเขาต้องตัวกลัว เกรงว่าจะต้องถูกเขาคนเขาด่าเขาว่าตำหนิ หรือว่าตัวเองก็ต้องสูญเสีย ถ้าทำอะไรผิดใช่ไหมล่ะอย่างเจอไปทำงานตามห้างร้านบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิดเราทำอะไรผิดปุ๊บเนี่ย ถ้าเราว่าเรามีคนไม่ดีแล้วว่าเราเลวเราก็จะรู้สึกทุกข์ใจ เราไปทำให้เขาผิดไง แต่ถ้าเราไม่มีเจตนาทำให้เขาผิด มันก็แค่เสียใจ สลดหดหู่ในใจ อย่างนั้นสะเทือนใจนะ เราไม่อยากให้มันเกิดนะ แต่มันไม่น่าจะเกิดแบบนี้เลยนะเราก็รู้สึกเสียใจสลดใจอย่างนั้น แต่มันไม่ใช่อาการของความทุกข์ใจอ่ะ ถ้าทุกข์ใจนะคนเลวๆอ่ะที่เขาตั้งใจทำให้มันเสีย ถ้าเขาจับได้เมื่อไหร่ ก็ทุกข์ใจ ยังจับไม่ได้ก็ทุกข์ใจกลัวจะจับได้ พอก็พูดอะไรเฉียดๆมาหน่อยก็เสียวใจ หรือก็เขารู้เรื่องของกูแน่ ใช่ไหมล่ะ นั้นโดยธรรมดา พระท่านว่าคนเลวอ่ะ เวลาทำอะไรผิดอะไรชั่วเนี่ยเขาจะรู้สึกทุกข์ใจ แต่ถ้าคนดีถ้าหากไปทำอะไรผิดพลาดขึ้นมาเพราะคนดีไม่ได้ตั้งใจอยากจะทำเลวอยู่แล้วถูกไหมล่ะแต่มันอาจจะผิดพลาดคิดผิดว่าทำผิดพูดผิดไปหน่อยก็ได้ไหมล่ะ ก็สลดหดหู่ในสิ่งที่ทำไปเพราะว่ามันไปทำให้คนอื่นเขาต้องรู้สึกเสียใจ ทุกข์ใจเขาตัวเองก็รู้สึกก็ผิดไง อาการอย่างนี้ จะว่ามันทุกข์มันก็ไม่ได้เป็นความทุกข์แต่ว่ามันจิตใจมันไม่มีความสุขมันสลดหดหู่ ถ้าเราแยกแยะไม่ได้เราก็ค้างอารมณ์ ค้างความคิด เหมือนคอย เพ่งตัวเองว่าเราไม่ดี เราเลวเราไม่ดี เห็นไหมล่ะ คนดีเขามักจะว่าเราเขาตัวเองนะเลวไอ้คนเลวมักว่าคนอื่นน่ะเลว คนเลวเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นคนที่ดีกับเลว กึ่งหนึ่ง ดีก็ได้กึ่งหนึ่งเลวก็ได้กึ่งหนึ่งมีไหม มีไหมล่ะเคยเห็นไหมล่ะ อย่างอินจันเนี่ยเห็นไหมล่ะ <laughs> ไอ้คนว่าทำไอ้คนอย่าทำไอ้คนว่าดีไอ้คนว่าไม่ดี ก็ตีนมันมีสองตีนทำไง ไอ้คนบอกจะไปกูไม่อยากไป ทำไง อยากเป็นแบบอินจันไหมล่ะ อธิษฐานเขาสิขอชาติหน้าเกิดมาด้วยกัน เกิดเป็นคู่กัน